สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ วันนี้พบกับ Teacher วันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมค่ะ นักเรียนคะในหน้านี้นะคะ เป็นสูตรการหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิตต่างๆนะคะ บางสูตรนักเรียนก็เรียนไปแล้ว บางสูตรนักเรียนอาจจะไม่คุ้นเคย อ่า คุณครูมีมาให้นักเรียนดูทั้งหมด แปด สูตรนะคะ ค่อยๆจำนะคะ ข้อไหนจำไม่ได้ก็ท่องหลายๆรอบเนาะ เดี๋ยวเราก็จำได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เรามาเฉลยข้อสอบที่คุณครูให้ไปเมื่อคลิปที่แล้วกันก่อนนะคะ ข้อสอบบอกว่าจากรูปภาพข้างต้น ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อหนึ่ง รูปกมีพื้นที่มากกว่ารูปขอ ข้อสอง รูปกมีความยาวรอบรูปมากกว่ารูปขอ ข้อสาม รูปกและรูปขอมีพื้นที่เท่ากัน ข้อสี่ รูปกและรูปขอมีความยาวรอบรูปเท่ากันนะคะอ่ะนักเรียนดูนะ รูปกและรูปขอ รูปกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ส่วนรูปขอเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ เราสังเกตจากที่เขาขีดนะคะ แบบเป็นสัญลักษณ์ให้เรานะ อ่ะ ข้อนี้เราก็ต้องหาทั้งพื้นที่แล้วก็ความยาวรอบรูปเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูไปทีละรูป เรามาหารูปกก่อนนะคะ หาอะไรก่อนดี หาความยาวรอบรูปก่อนเนาะ อ่ะ รูปก ความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปหายังไง ความยาวรอบรูปก็นำทุกด้านมาบวกกันนะคะ อย่างข้อแรกก็จะได้ สี่บวกสิบสอง บวกสี่ บวกสิบสอง รูปกก็จะได้ความยาวรอบรูปเท่ากับ สามสิบสอง เซนติเมตรนะคะ ต่อไปหาพื้นที่ของรูปกอ่ารูปกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาว รูปนี้เขาให้มากว้างสี่ยาวกับยาวสิบสอง สี่คูณสิบสองก็จะได้เท่ากับ สิบสอง สี่ สี่ สิบแปด นะคะ การหาพื้นที่หน่วยก็จะเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ อ่า ได้รูปกอแล้วต่อไปหารูปขอต่อเลย รูปขอหาความยาวรอบรูปก่อนนะคะ ความยาวรอบรูปก็คือนำทุกด้านมาบวกกันหมดเลย รอบรูปนะคะ เท่ากับ รูปขอเขาให้มาแล้วว่าทุกด้านยาวเจ็ดเซนติเมตรก็เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะคะ หรือนักเรียนจะเอาเจ็ดคูณสี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดก็ได้เท่ากับ ยี่สิบแปดนะคะ อ่า ต่อไปหาพื้นที่ของรูปขอ รูปขอเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านนะคะ แต่ละด้านยาวเจ็ดก็คือเอาเจ็ดคูณกับเจ็ดก็จะได้เท่ากับ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะคะ ตารางเซนติเมตร อ่ะ เราได้แล้ว เรามาดูกันซิว่าข้อนี้จะตอบข้อไหน ข้อหนึ่งรูปกอมีพื้นที่มากกว่ารูปขอจริงไหม รูปกอได้สี่สิบแปด รูปขอได้สี่สิบเก้า อ่ะ แสดงว่าไม่ใช่นะคะ ข้อนี้ผิดเลยข้อหนึ่ง ข้อสอง รูปกอมีความยาวรอบรูปมากกว่าขอ รูปกอมีความยาวรอบรูปมากกว่าขอ อ่ะ รูปข้อนี้ถูกเนาะ ต่อไปข้อสาม รูปกอและรูปขอมีพื้นที่เท่ากันจริงไหม ไม่จริงนะคะ ข้อสามก็ผิด ข้อสี่ รูปกอและรูปขอมีความยาวรอบรูปเท่ากัน ก็ไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อสองนะคะ ใครถูกบ้างเอ่ย เรามาเรียนกันในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมกันต่อนะคะนักเรียน นักเรียนคะ การหาพื้นที่ของรูปที่มากกว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือรูปห้าเหลี่ยมขึ้นไปอ่ะ เราจะไม่มีสูตรการหาพื้นที่ของรูปนั้นๆที่มันเป็นสูตรตายตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้การแบ่งรูปเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง นี่ตัวอย่างที่หนึ่งรูปนี้นะคะ รูปนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ รูปห้าเหลี่ยมรูปนี้ชื่อว่ารูปห้าเหลี่ยมกขคงจนะคะ เขาแบ่งรูปห้าเหลี่ยมนี้ออกเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดสามรูปนะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย รูปนี้นะ อ่ะ คุณครูจะขีดให้ดูนะคะ รูปนี้หนึ่งรูป อ่า รูปนี้อีกหนึ่งรูปนะคะ แล้วก็รูปอีกรูปหนึ่งคือรูปนี้ อ่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมสามรูปใช่ไหมคะ เนี่ยเขาก็จะใช้การแบ่งรูปเข้ามาช่วย เพราะว่าไม่มีสูตรของการหาพื้นที่ห้าเหลี่ยมนะคะ สูตรการหาพื้นที่ห้าเหลี่ยมมี แต่ว่าจะเป็นหาได้เฉพาะห้าเหลี่ยมที่เป็นด้านเท่าเท่านั้นนะคะ รูปนี้ไม่ใช่ห้าเหลี่ยมที่เป็นด้านเท่านะคะ อ่ะ เรามาดูเลย ที่รูปแรก สามเหลี่ยมรูปแรก รูปสีน้ำเงินนะคะ หาพื้นที่ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม อ่า รูปแรกเลย คือสามเหลี่ยมกขจ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง เราเรียนกันไปแล้วนะคะจำได้ไหมเอ่ย สูตรนี้ เรียนกันไปเมื่อบทที่แล้วเลย อ่ะจำได้ไหมความสูงคุณครูบอกแล้วว่าความสูงจะต้องเป็นสูงตรง ความสูงที่ตั้งฉากกับฐานนะคะ อ่ะเศษหนึ่งส่วนสองฐานก็จะได้เท่ากับ หกนะ อ่า รูปนี้หกนะคะตรงนี้ คูณหกสูง หนึ่งจุดหก อ่า แสดงว่าพื้นที่รูปแรกสีน้ำเงินก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกคูณหนึ่งจุดหก สองหนึ่งสอง สอง สองสี่ สองสามหก ตัดทอนได้ตัดทอนเลย ก็จะได้เท่ากับ สี่จุดแปด ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาหารูปต่อไป สีชมพู รูปสีชมพูก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน พื้นที่รูปสามเหลี่ยม สีชมพูคือรูปสามเหลี่ยมของอจอนะคะ อ่ะ ก็เป็นสามเหลี่ยมก็ใช้สูตรเดิมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง คุณครูไม่เขียนแล้วเนาะ อ่ะ ก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือหก รูปสีชมพูสูง สองจุดห้า นะคะ ความสูงต้องตั้งฉากกับฐาน อ่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก นะคะ อันไหนตัดทอนได้ตัดทอนเลยเพื่อที่จะได้คิดง่ายขึ้น อ่ะ คูณกันแล้วก็จะได้ เจ็ดจุดห้า ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่า ต่อมารูปต่อมาสีเขียว รูปสีเขียวก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน รูปสีเขียวคือรูปสามเหลี่ยม ขอคองอ สูตรเหมือนเดิมเลย เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง อ่า คุณครูไม่เขียนแล้วนะ ฐานคือห้าเซนติเมตร ใช่ไหมเอ่ย อ่า ห้า สูงคือความสูงต้องตั้งฉากกับฐานก็คือ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สาม ตารางเซนติเมตรนะคะ พอคูณกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เราได้แล้ว สามรูปได้เท่าไหร่ เราก็นำพื้นที่ทั้งหมดมาบวกกัน เราก็จะได้พื้นที่ของรูปห้าเหลี่ยมรูปนี้นะคะ อ้าว ดังนั้น ดังนั้นนะคะ พื้นที่รูปห้าเหลี่ยม กข คงจนะคะ รูปนี้ก็จะได้เท่ากับ สี่จุดแปด บวกกับ เจ็ดจุดห้า บวก สาม ก็จะได้เท่ากับ สิบห้าจุดสาม ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้มาช่วยในการหารูปห้าเหลี่ยมรูปนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ เพื่อที่ให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะ ข้อนี้ตัวอย่างข้อที่สองเขาให้รูปมา รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมชื่อว่ากขคงนะคะ รูปนี้เขาไม่ได้ให้ให้ความยาวด้านมา เขาไม่ได้ให้เส้นทแยงมุมมาเลย เราก็ไม่สามารถที่จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนี้ได้ แต่ว่าเขาใช้วิธีการแบ่งรูปมาให้นักเรียนเห็นไหมคะ แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดสองรูปนะคะ อ่า รูปนี้หนึ่งรูป แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือรูปข้างล่างนะ อ่า รูปสีเขียวนี้นะคะ หนึ่งรูป เป็นสองรูปนะ อ่ะ เราก็มาหาพื้นที่กันเลย พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปแรก คือสามเหลี่ยมกขง สูตรการหาพื้นที่คืออะไรคะ สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน แล้วก็คูณสูงนะ อย่าลืมความสูงต้องเป็นสูงตรงที่ตั้งฉากกับฐานนะคะ รูปสามเหลี่ยม อ่า สามเหลี่ยมตรงนี้ สามเหลี่ยมกของอ เศษหนึ่งส่วนสอง ฐานคือเท่าไหร่ ฐานคือสี่นะคะ สูง หนึ่งจุดห้า นะ คูณกันแล้วก็จะได้ทั้งหมด เท่ากับ สาม ตารางเซนติเมตรนะคะ ตรสมก็ได้ อ่ะ ต่อไปสามเหลี่ยมอีกหนึ่งรูป ก็คือชื่อว่าสามเหลี่ยม ขอคงอ พื้นที่สามเหลี่ยม ขอคงอนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน อ่า คุณครูไม่เขียนฐานแล้วนะ คุณครูคิดไปเลยนะคะ อ่า ฐานคือ สี่ สูงคือ สาม สูงตั้งฉากกับฐานนะคะ อ่า คิดได้ออกมาก็จะได้เท่ากับ หก ตารางเซนติเมตร อ่า หาได้ทั้งสองรูปแล้วก็ต้องนำทั้งสองรูปมาบวกกัน ถูกไหมคะ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม กขคง ก็จะเท่ากับ สามบวกหกนะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้า ตารางเซนติเมตร อ่า ข้อนี้นะคะ อยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ในหนังสือนักเรียนเลยนะคะ นักเรียนเขียนลงไปด้วยนะคะ คุณครูมีข้อสอบมาให้นักเรียนลองทำกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนเฉลยไว้ในคลิปต่อไปเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูฝากไว้หนึ่งข้อนะคะ ก็คือในหน้าที่ เจ็ดสิบแปด ข้อที่สองนะคะ ทำเหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ของห้องด้วยนะ ส่วนสูตรข้อไหนที่นักเรียนจำไม่ได้ นักเรียนย้อนคลิปกลับไปดูสูตรในหน้าที่ครูให้สูตรไว้นะคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย